ครับ วันนี้ผมมาตัดไม้ยูคาไปขายนะ เราจะตัดได้วันละครั้งนะ เที่ยวหนึ่งก็ประมาณ 2 ตันกว่านะครับ ราคาก็ประมาณตัน 900 นะครับ ของเพื่อนๆพี่ๆแถวไหนราคาเท่าไหร่กันบ้าง มาเม้นกันด้วยนะครับ ไม้ยูคาต้นกำลังสวยๆนะครับ ครับ เลื่อยที่ผมใช้ก็คือของสตีลนะครับ MS 180นะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเลยครับ เครื่องร้อนไม่ดับนะครับ ทำงานได้ทั้งวันนะครับ ครับต้นมีต้นสวยๆมากครับ ต้นยูคา อากาศร้อนมากนะครับช่วงนี้ แดดแรงมากนะครับ